ชุมทางฮอตโชว์
วันนี้แขกรับเชิญของผมเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามฮะเพราะว่าเส้นทางของการจะเป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งเนี่ยมันไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากเสมอไปถ้าเรามีความตั้งใจจริงเช่นเดียวกับคุณจอยบียอนซึ่งปัจจุบันก็มีผลงานต้องบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสายอินเตอร์แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงว่าที่มาที่ไปว่าเอ๊ะมาคุณกว่าจะมาเป็นจอยบียอนไม่ใช่ง่ายนะ ใช่ไหมเพราะว่าคุณจอยเองเนี่ย เป็นนักแสดงจาก นิยายพื้นบ้านนะเทพนิยายพื้นบ้านมาเข้าสู่ ภาพยนตร์นะครับ ร่วมกับคุณวินัยไกรบุตรเป็นนางเอกคู่กันแล้วหลังจากนั้นมาเส้นทางเป็นยังไงต่อไป
ก็ เล่นเรื่องแรกก็ได้รับตุ๊กตาทอง
โอ้โห
ใช่ค่ะก็เลยเป็น
ธรณีกันแสงนี่ได้รับตุ๊กตาทองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยได้ฉาผมเล่นมาตั้งนานยังไม่เคยได้ตุ๊กตาเงินเลย นี่ได้ตุ๊กตาทองเลยอ่ะ
ตุ๊กตาทองแล้วก็ มาเล่นภาพยนตร์ต่อไปกับคุณต้นจักริด เรื่องสนิมสร้อย แล้วก็มีอีกประมาณ3เรื่อง4-5เรื่องค่ะแล้วก็มาเล่น ละครเกือบทุกช่องแต่ว่าเล่นเป็นรับเชิญค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปทำสปา
เดี๋ยวที่เราเล่นทุกช่องแบบรับเชิญเพราะว่าเราไม่ได้เซ็นสัญญากับช่องใดช่องหนึ่งนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้ว คำว่าจอยบียอนเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนไหน
เกิดขึ้นตอนที่จะทำ ธุรกิจ การทำธุรกิจเนี่ยอยากจะให้คนที่รู้จักเรามากกว่าคนธรรมดาก็คือต้องเป็นศิลปินดารา ก็เลยกลับมาเนี่ยตอนแรกจะใช้คำว่าจอยหทัยทิพย์มันยาวไปสำหรับการเป็นนักร้องเจ๊ก็เปลี่ยนเป็นจอยบียอน แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์
เดี๋ยวหลังจากที่คุณทำภาพยนตร์เล่นภาพยนตร์เสร็จตอนนี้ยังไม่เป็นจอยบียอน
ใช่เป็นจอยหทัยทิพย์
จอยหทัยทิพย์
ใช่ค่ะ
ลองไป search ดูนะฮะบางคนแบบเอ๊ะไม่เคยเห็นนี่ชื่อจอยบียอนตอนนั้นก็เพิ่งจะมาเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
เป็นจอยหทัยทิพย์ตอนเป็นนักแสดงมาตลอด
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งหลังจากภาพยนตร์แล้วมาเปิดสปา
ใช่ค่ะ
เปิดร้านที่ไหนอะไรยังไง
เปิดเป็น shop อะค่ะตามห้างแล้วก็เวลามีงานที20วัน25วันก็ไปจัดบูธ
อ๋อลงห้าง
ค่ะ
ทำจัดรายการจัดบูธ
ค่ะ เป็นสปาเป็นครีมใช่ค่ะ
จัดอีเวนต์
แล้วก็ทำ
ผลิตขายหรือว่า
ผลิตค่ะผลิต
ผลิตอุปกรณ์สปาหรือว่า
หมายถึงว่ามีบริษัททำให้แล้วก็ใช้ชื่อเราอะไรเงี้ยเป็นบริษัท ทำสปาทำครีมทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่แรก
ดีไหมขายดีไหม
ๆตอนนั้นมันอาจจะ ขายยากนิดนึงเพราะเราต้องไปสู้กับแบรนด์ที่มีชื่อแล้ว แต่
สมัยก่อนเขายังไม่นิยม local brand พูดง่ายๆคนส่วนใหญ่ก็ยังติดเป็น
เป็นแบรนด์
เคาน์เตอร์แบรนด์พูดง่ายแบรนด์ดังแบรนด์ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
local brand หรือว่าแบรนด์เกิดใหม่ในประเทศเราเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่นิยม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นใช้ชื่อย่ออะไรอ่ะ
Happily ค่ะ Happily
Happily
Happily แล้วก็มาทำผ้าปูที่นอนชื่อเซนคาน่า
โอ้โหคุณทำทุกอย่างนะ
<laughs> ผ้าปูที่นอน ใช่ค่ะ
ทำผ้าปูที่นอน
ผ้าปูที่นอนคือหนูไปตาม คอนโดอ่ะแล้วก็ หมู่บ้านเนี่ยเขาชอบมีผ้าคลุมเวลาที่ จัดห้องไว้ให้คนซื้ออ่ะแล้วหนูก็บอกว่าเอ๊ะมันสวยดีอะค่ะหนูก็เลยแบบไปถามเขาว่าเขาเรียกว่าผ้าคลุม
ผ้าคลุมเตียง
ผ้าคลุมเตียงทำให้เตียงมันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ ปลอกหมอนที่นอนที่หุ้มผ้าปูที่นอนแล้วเนี่ยเขาจะเอาผ้าคลุมเตียงคลุมลายไว้อีกทีนึง
ใช่ ใช่ใช่เป็นลายเป็นเอ็กซ์ต้าอะไรวางไว้บนที่นอนหนูก็เลยไปทำหมอนเป็นขนมั่งอะไรมั่งเพื่อ ขายเป็นชุดๆอะค่ะ
ขายได้ไหม
ขายได้ค่ะขายได้
อ๋อนี่เริ่มขายได้แล้วยี่ห้ออะไรนะ
ก็เริ่มขายได้ เซนคาน่าค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มี
โอ้ยถึงได้พูดได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโฆษณานี่เราบอกว่าเรื่องเก่านะเนี่ยเซนคาน่าขายอยู่นานไหมฮะ
ขายอยู่ประมาณ2 ปี
ได้เงิน
ได้ก็ได้เงินมาแต่ว่ามันก็ไม่ได้รวยมากก็ไปมาไปมาก็เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนเป็นอะไร
เริ่มดาวคอนโด
ฮะ
ซื้อคอนโดดาวอะค่ะ
ผมรู้ละผมบ้าอยู่ช่วงหนึ่ง ทุกผู้ชมหลายคนอาจจะมีความคิดเหมือนผมตอนนั้นคอนโดนิยมมาก
อืม
ที่ไหนเปิดใหม่เราจะไปจองห้องสวยไปก่อน
ใช่ค่ะ
ห้องละ 5,000 5,000 5,000 จองไว้ แล้วเดี๋ยว พอขายคอนโดขายหมดแล้วเนี่ยเขาอยากได้ห้องเราเราค่อยไปขายค่าจองใช่ป่ะ
ใช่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 
ขายใบจองสมัยก่อนนิยม
ใช้ไว้จอง มีทั้งซื้อไว้ด้วยให้เขาเช่าแล้วก็ จองไว้เพื่อราคาขึ้นก็ไปขายอะไรเงี้ยคือทำทุกอย่างที่หนูอยากได้ตังค์
แล้วไม่คิดจะแสดงอะไรแล้วเหรอถึงมาทำธุรกิจ
คือการแสดงหนูคิดว่าถ้าเกิด เราดัง ก็โชคดีของเราก็เป็น step ของเราเป็นนางเอกเสร็จแล้วก็เป็นพี่นางเอกเป็นแม่นางเอก แต่หนูอยากรวยไง
ดูยากรวย
หนูอยากรวยหนูก็เลย
คำนี้พูดกันทุกคนแต่หลายคนอยากแต่เฉยๆแต่เขาไม่เฉยเขาอยากแล้วไปทำธุรกิจขายของ
ค่ะก็ซื้อคอนโดเริ่ม
ตอนนี้ซื้อขายคอนโด
ใช่ค่ะแล้ว
ขายใบจองเพราะเงินไม่ต้องเยอะ
ขายไปจองด้วยแล้วก็ให้คอนโดเขาเช่าด้วยเสร็จแล้วก็ขายคอนโดไปเสร็จแล้วก็ไปซื้อรถตู้มาทำรถโรงเรียนเช่า
โอ้โห ก็จะพอ
ออกรถนานาชาติแบบ
โอ
เป็นโรง้เรียนอนุบาลนานาชาติอยู่ตรงซาฟารีเวิลด์ก็เลยออกรถมาประมาณ4 คันแล้วก็อีก4 คันผ่อน
8 คัน
ค่ะคือกับน้องชายอะค่ะคือมันเริ่มจากเงินก้อนเล็กๆอะค่ะแล้วก็
ไปดาวมา
ไปดาวมาก็เริ่มมีสด4 คันคนละ2 คันกับน้องแล้วก็ไป เอาสดไปผ่อน อีก
ได้มา8 คันเอามาทำอะไร
ก็อยู่ประมาณ5 ปี 6 ปีก็ได้เงิน
วิ่งรับส่ง
รับส่งนักเรียนค่ะแล้วก็ติดทีวีเล็ก
นักเรียนรายได้ดีไหมครับรับส่งนักเรียนรายได้ดีไหมถามนิด
ก็ ตอนนั้นคันละ30,000 40,000ก็ได้เดือน
หมายถึงรายรับอ่ะ
ละรับก็ คือหนูได้30,000ต่อเดือน
อ๋อ
ทีนี้หนูก็แบ่ง 15,000จ่ายดาวแล้วก็ที่เหลือใช้แต่บางคันที่สดก็ได้มา ก็ได้ใช้บ้างเก็บบ้างอะไรเงี้ย เพราะอยากแบบ มีบ้านให้พ่ออะไรเงี้ยตอนสุดท้ายของชีวิตก็คือมันจะมีทรัพย์สมบัติสักก้อนหนึ่ง
นี่คือความตั้งใจ
ตั้งแต่แรกเลย
เดี๋ยวก่อนที่เลยไปตรงนั้นนี่คือตัวอย่างของชีวิตที่ไม่นิ่ง สู้เพื่อจะมีความหวังว่าฉันจะได้มีสตางค์แต่เป้าหมายในชีวิตเนี่ยการรักการแสดงเนี่ยรักจริงๆทดลองทำมาแล้วแต่ว่าไม่ได้ตังค์ใช่ไหมมันตังค์มันน้อยใช่ไหม
คือถ้าสมมุติเราไปตรงดังเลยอย่างที่หนูบอกพี่ว่ามันก็จะต้องมี step
ถ้าเป็นนักแสดงอย่างเดียวว่าอยู่ไม่รอดว่ากันเถอะ
สมัยก่อนเขาไม่มีพรีเซนเตอร์
ไม่มีงานอีเวนต์มันไม่มีงานอีเวนต์ไม่มีรายได้เพราะนั้นถ้าเป็นนักแสดงอย่างเดียวตอนนี้คืออยู่ไม่รอดต้องหาทางทำธุรกิจ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ก็เลยเอาตรงที่เราสวยๆอยู่อะ
อันนี้เป็นตัวอย่างเลยนะ
ตอนเป็นนางเอกไปทำธุรกิจเลย
อันนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นตัวอย่างที่ดีก่อนที่ผมจะเดินทางต่อว่าเรื่องราวตัวอย่างที่เป็นประโยชน์กับสังคมแบบนี้จะมีต่ออย่างไรนั้นนะฮะขออนุญาตไม่ได้อ่อยได้ไหมไม่ได้อ่อย ไม่ได้อ่อยเป็นเพลงของคุณจอยบียอน
ใช่ค่ะ
นะครับสักเพลงครับ
ไม่ได้อ่อยนะคะ ไม่ได้อ่อยใครนะ ที่เขาเข้ามาก็ไม่ได้ทำอะไร ก็แค่ให้เบอร์แค่นัดเจออยากเจอเธอทุกวันแค่นิ่งสั้นๆคนมันร้อนนอนก็นอนคนเดียวแค่บอกว่าโสดโคตรจะเหงาเขาก็มาเอาใจไม่มีอะไรทำไปแค่นี้จริงๆ ก็เป็นผู้หญิงนั้นนิ่งเขาไว้ไม่ได้เป็นฝ่ายเชิญก็แค่บังเอิญเดินเงาเงาเขาก็มาใกล้เองก็ใส่ความสวยไปนิดเดียวแค่70%แค่ใจเย็นๆอย่าหาว่าอ่อยเลยนะ อย่ารู้ว่าเป็นของใคร ก็แค่เฟซไปให้มารับอย่าไปที่ลับตาก็แค่พูดจาคำหวานๆเขาก็มาเอาใจไม่ได้เกินไปทำไปแค่นี้จริงๆยิ่งเป็นกุลสตรี ไม่ได้อ่อยนะคะ ไม่ได้อ่อยใครนะ ที่เขาเข้ามาก็ไม่ได้ทำอะไร ก็แค่ให้เบอร์แค่นัดเจออยากเจอเธอทุกวันแค่นิ่งสั้นๆคนมันร้อนนอนกัดนอนคนเดียวแค่บอกว่าโสดโคตรจะเหงาเขาก็มาเอาใจไม่มีอะไรทำไปแค่นี้จริงๆก็เป็น ผู้หญิงนั้นนิ่งเขาไว้ไม่ได้เป็นฝ่ายเชิญก็แค่บังเอิญเดินเงาเงาเขาก็มาใกล้เองก็ใช้ความสวยไปนิดเดียวแค่จะ10%เธอใจเย็นๆอย่าหาว่าอ่อยเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ก็เป็นผู้หญิงนั้นนิ่งเขาไว้ไม่ได้เป็นฝ่ายเชิญก็แค่บังเอิญเดินเงาเงาเขาก็มาใกล้เองก็ใช้ความสวยไปนิดเดียวแค่จะ10%เธอใจเย็นๆอย่าหาว่าอ่อยเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ก็เป็นผู้หญิงนั้นนิ่งเขาไว้ไม่ได้เป็นฝ่ายเชิญก็แค่บังเอิญเดินเงาเงาเขาก็มาใกล้เองก็ใช้ความสวยไปนิดเดียวแค่จะ10%เธอใจเย็นๆอย่าหาว่าอ่อยเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ชุมทางฮอตโชว์